ซ้ายขึ้นมาก่อน นี่ผิดหรือถูกอ่ะ อันนี้ดันขึ้นไป ธรรมดาใหญ่กลับบ้าน ดึงขึ้นไปสองมือ เนี่ยถ้าใครหัดทำใหม่ๆเนี่ยมันไม่ได้ พอนานไปจะหายเมื่อยเลย มันจะไม่เป็นอะไรเลยนะ ได้ไม่มีอะไรที่ไม่ได้ หัดยองๆนั่งแบบโขนต้องได้แน่ฝรั่งยังทำได้เราอายฝรั่งแน่ หลวงพ่อในป่านั่งอย่างนี้ใช่ไหม จำไหม เนี่ยได้แล้วไหมจำไว้เลย เอาซ้ายเข้ามาก่อนเอาขวาทับขึ้นมา เมื่อกี้เอาซ้ายเอาขวาได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม ได้สิ ได้ดึงเข้าไปสองมือ สองมือ สองมือสิสองมือสองมือ ได้ หัดทำซะ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ เอามือขวาทับมือซ้าย หายใจยาวๆหายใจยาวๆก่อน หายใจยาวหายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าก็กำหนดที่สะดือเนี่ย ที่ท้องกัน พองหนอ หายใจออกก็ยุบหนอ อย่างนี้ ขัตมาเพชร สากลนิยมทั่วโลกใช้ขัตมาสองชั้น ขัตมาสองชั้นนี่อย่างนี้ขัตมาเพชร โบราณใช้มาพระในกลางป่าใช้อย่างนี้ใช่ เราจะเห็นพระพุทธรูป ขัตมาเพชรและเกศดอกบัวตูมสมาธิ ใช่หลวงพ่อเพชร ที่กุฏิเนี่ย เขาจะขัตมาเพชรแล้วก็ อย่างนี้แล้วก็เกศดอกบัวตูม กำลังเจริญสมาธิเรียกหลวงพ่อเพชรขัตมาเพชรอย่างนี้ ต้องหัดทำไม่หัดทำไม่ได้หรอก อย่าตามใจตัวถ้าตามใจทำอะไรก็ไม่ได้ ขัดข้องไปหมด อันนี้ขัตมาสองชั้นทำยังไง นี่ซ้าย ขวา ขัตมาสองชั้น นี่ ขัตมาสองชั้น นี่ขัดสมาธิสบายสบาย นี่อย่างเงี้ยขัดสมาธิสองชั้น มือขวาทับมือซ้ายอย่างนี้ ตั้งตัวตรงหลับตา สังเกตที่ท้อง หายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้ายาว พองอันหนอหายใจยาวแต่หายใจสั้นมันหนอไม่ลง ต้องดูตรงนี้อย่าไปดูขึ้นอย่างนี้พองหนออยู่อย่างนี้ใช้ไม่ได้ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ ถ้าหากว่าทำไม่ได้ พอง ส่วนเดียวหนอสามส่วน พองหนอยาวๆยุบส่วนเดียวหนอยาวๆสามส่วน อย่างนี้ ถ้าทำได้แล้วคนละครึ่ง พองหนอพองหนอ พองหนอยุบหนอ ดูตรงนี้ ไม่ใช่ขึ้นอย่างนี้ อย่างนี้เรียกว่าขัดสมาธิสองชั้น ขัดสมาธิชั้นเดียวยังไง ขัดสมาธิชั้นเดียวยังไงคะ ขัดสมาธิชั้นเดียวรู้ไหม รู้ไหม ง่ายนิดเดียว นี่ชั้นเดียว สองชั้นทำงานก็ยกมันขึ้นมา เท่านี้เอง จะทำวิธีไหนก็ได้อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ เนี่ย ไม่ได้ห้าม แต่พระเจ้าสอนอันเดียว สอนอันเดียวคือขัดสมาธิเพชร พระอรหันต์สมัยพุทธกาลขัดสมาธิเพชรหมด จึงมีพระพุทธรูปปางขัดสมาธิเพชรถ้าเราทำใหม่ๆเนี่ยนะ พองหนอ ยุบหนอทำใหม่จัด ปวดหนอทนไม่ไหวหนอโอ้จะตายแล้วจะตายทำยังไง เวลาทำ ก็เปลี่ยนอยู่บทได้ แต่อย่าให้ขาดสติ เช่นปวดขาเหลือเกินปวดขาเหลือเกิน กลับหนอพลิกหนอพลิกหนออย่าให้ขาดสติอย่างนี้ก็ได้ แล้วทำต่อไป ถ้าท่านนี้เมื่อยก็เมื่อยหนอ เมื่อยหนอกลับหนอ กลับหนอ ได้ นี่เรียกว่าการเจริญพระกรรมฐาน สติปัฏฐานสี่เวลาพองหนอยุบหนอเกิดปวดเมื่อยตรงนี้ บางคนมาถามเนี่ยหลวงพ่อปวดนี่ทำไง ทำมาต้องหลายครั้งไม่รู้จักจะจดจับหยุดพองยุบ ปวดหนอ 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 ปวดหนอปวดหนอ การปวดหนอนี่หลับตานะ พองหนอยุบหนอก็หลับตาบางคนลืมตาพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอแล้วก็แงไปสมมติพองหนอยุบหนออะไรนะแล้วมันจะได้สมาธิเหรอ ฮะ หลวงพ่อวัดโนนเขาลืมตากันนะ งั้นเหรอ บางทีพองหนอยุบหนอพุทโธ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 ง่ายสบายดีเหรอพุทโธพุทโธ อะไรนะจะเป็นสมาธิเหรอ ว่าอย่างน้อยได้อย่างบางวัดสอนในทีวี เดินสวนสนามเลย พุทโธพุทโธเหยียบเข้าไปพุทโธพุทโธนี่ พิษณุโลก อาตมาดูทีวีพอดี พุทโธพุทโธ แล้วก็ครูอาจารย์ก็ฮัลโหลเดินให้เหนื่อยเข้าไว้ถ้าเหนื่อยแล้วก็จะได้สมาธิ ถ้าเหนื่อยแล้วนั่งได้เลยโอ้โหเหนื่อยแล้วมันก็นั่ง ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเหมือนกันเหนื่อย ใช้ได้แล้ว อันนี้ขอเจริญพรสรุปใจความว่านี่แหละ ปวดกำหนด เสียใจที่ลิ้นปี่ เสียใจหนอเสียใจหนอ เสียใจหนอเสียใจหนอเสียใจหนอ ถ้าไม่หายเสียใจอย่าเลิก เดี๋ยวจะรู้ที่มาอ๋อเสียใจเรื่องอะไรเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่สนใจอีก เรื่องเก่าอย่าลื้อฟื้นเรื่องอื่นอย่าคิดจิตที่ชอบทำปัจจุบันปัจจุบัน ไปไหนปากอย่าวายใจอย่าเบาเรื่องเก่าอย่าลื้อฟื้นเรื่องอื่นอย่าคิดจิตที่ชอบทำอดีตเป็นความฝันปัจจุบันเป็นความจริงอนาคตไม่แน่นอนจะจับมั่นขั้นมันตายจะเสียใจตลอดชีวิต ชัดเจนนะแต่ทำไมไม่ทำตรงนี้ล่ะจะไปทำตรงไหนกัน น่าเสียดายเวลาของท่านมากที่มีประโยชน์ จิตใจท่านมีค่าเมื่อไหร่เวลาท่านจะมีประโยชน์ อย่าแม้แต่วินาทีเดียวเนี่ยทำประโยชน์ให้คุ้มค่ากว่าการอยู่ด้วยกฎแห่งกรรมจากการกระทำอันนี้สำคัญมาก เพราะฉะนั้นคนเรา ที่คิดได้ดี คือกรรมฐาน จะได้มีลักษณะ3ประการ 1คิดได้เร็ว2คิดได้ถูกต้อง3ความคิดนั้นนำไปปฏิบัติได้ปัจจุบันทันที ผู้จะคิดเก่งนั้นจะต้องมีคุณลักษณะดังต่อไปนี้ จากสมาธิหนึ่งมีความรู้พื้นฐานดี สองชอบคบหาสมาคมกับผู้อื่นเสมอ ถ้าไม่คบหาสมาคมกับคนอื่นพื้นฐานใช้ไม่ได้ อยู่แต่ในเบื้องบ้านของตัวเองไม่มีพวกพ้องไม่มีพี่น้องเลยเหรอ จะมีความรู้พื้นฐานได้ยังไง บางคนไม่เอาพวกเลยไม่เอาใครเลยเหรอ รับรองไปไม่รอดสามมีสมาธิดีไม่คิดหลายเรื่องในขณะเดียวกัน สี่เป็นนักสังเกตที่ละเอียดละออมากเป็นคนมีความสังเกต ไปไหนชอบสังเกตสังกา ไม่ใช่หยาบคายนะ นี่คนมีสมาธิดีจะสังเกตเก่ง จะดูว่าใครสวยไม่สวย มันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงเนี่ยคนสังเกตเก่ง คือคนมีสมาธิดีคนไม่มีสมาธิไม่สังเกต ว่าใครดีชั่วประการใด บางทีแต่งตัวปอนๆคิดว่าเขาเป็นคนไม่ดี แต่งตัวสวยๆคิดว่าเป็นคนดีเข้าใจอย่างนี้เหรอใช้ไม่ได้ ต้องสัง